สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่เรียบง่ายมากๆ แต่ผมว่าทรงพลังสุดๆเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องการมองหาแต่ความดีของคนอื่น ซึ่งเป็นหลักคิดที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อโลกรอบตัวไปเลยก็ได้ครับ เอ๊ะ ลองนึกตามกันดูนะครับ เวลาเราเจอใครสักคนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคนรู้จักหรือคนเพิ่งเคยเจอ อะไรคือสิ่งแรกที่เราสังเกตเห็นครับ รอยยิ้มที่สดใสของเขา หรือว่ารอยยับบนเสื้อเชิ้ตของเขา เป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยนะคะที่สายตาคนเรามักจะไปสะดุดกับจุดเล็ก ๆ ที่มันไม่สมบูรณ์ก่อนเสมอ เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันใน 4 หัวข้อหลักๆ นะครับ เริ่มจากเรื่องกับดักของการมองหาข้อเสีย ไปจนถึงอุปมาที่น่าสนใจอย่างการเห็นเพชรในตม และการแหวกจอกแหนเพื่อดื่มน้ำแล้วเราจะปิดท้ายกันด้วยข้อคิดดีๆ ที่เอาไปปรับใช้ได้ทันทีเลยครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันเลยครับ กับดักของการมองหาข้อเสีย คือความจริงเนี่ยนะครับ คนทุกคนมีทั้งด้านที่ดี และด้านที่อาจจะยังไม่ดีพอ แต่ถ้าเราใส่แว่นตาที่มองหาแต่ข้อผิดพลาดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะ เราก็จะมองข้ามความดีงามทั้งหมดของเขาไปอย่างน่าเสียดายเลยแหละครับ แล้วภาพที่เราเห็นก็จะบิดเบี้ยวไปจากความเป็นจริงด้วย มันเหมือนกับเรากำลังใช้แว่นขยายส่องหาฝุ่นบนเพชรเม็ดงามเลยครับ ถ้าเรามัวแต่จดจ่ออยู่กับฝุ่นเม็ดเล็กๆ เราก็จะบ่นว่าเพชรเม็ดนี้มันสกปรกจัง ทั้งที่จริง ๆ แล้ว เรากำลังมองข้ามความสวยงามและความล้ำค่าของมันไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะ สิ่งที่เราเลือกที่จะโฟกัสเนี่ยแหละครับ จะกลายเป็นความจริงสำหรับเรา เพื่อให้เห็นภาพกันชัดๆ เลยนะครับ เรามาดูอุปมาเรื่องแรกที่ทรงพลังมากๆกันดีกว่า นั่นก็คือเรื่องการเห็นเพชรในตม โห แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเรามองแบบผิวเผิน เราก็อาจจะเห็นแต่โคลนตมที่มันดูเลอะเทอะไม่น่ามอง แต่ถ้าเราลองพิจารณาดูให้ดีๆ มองให้ลึกลงไปอีกหน่อย เราอาจจะไปเจอเพชรเม็ดงามที่ซ่อนอยู่ข้างในก็ได้นะครับ คนเราก็เหมือนกันเลย ข้อเสียเล็กๆ น้อยๆ ภายนอกเนี่ย มันอาจจะบดบังคุณค่าที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ข้างในก็ได้ เราแค่ต้องมองให้ทะลุเข้าไปครับ เอาล่ะครับ นอกจากเรื่องการมองหาเพชรในตมแล้วนะ ยังมีอีกหนึ่งสถานการณ์เปรียบเทียบที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ มาดูกันที่อุปมาเรื่องที่ 2 ก็คือการแหวกจอกแหนเพื่อดื่มน้ำซึ่งจะสอนให้เราก้าวข้ามอุปสรรคเล็กๆ น้อยๆ ไป เพื่อให้ได้ในสิ่งที่มันสำคัญกว่า ลองนึกภาพตามกันอีกทีนะครับ ถ้าเรากำลังกระหายน้ำแบบสุดๆ เลยนะ แล้วไปเจอหนองน้ำแห่งหนึ่ง แต่บนผิวน้ำกลับมีจอกแหนลอยอยู่เต็มไปหมดเลย เราควรจะทำยังไงดีล่ะครับ คำตอบมันง่ายนิดเดียวเลยใช่ไหมครับ ก็แค่ใช้มือแหวกจอกแหนพวกนั้นออกไปสิ แล้วก็ดื่มน้ำที่ใสสะอาดที่อยู่ข้างใต้นั้น คงไม่มีใครยอมอดน้ำตายเพียงเพราะแค่ไม่ชอบจอกแหนที่ลอยอยู่บนผิวน้ำหรอก จริงไหมครับ หลักการเดียวกันนี้เป๊ะเลยครับนำมาใช้กับคนได้ ข้อบกพร่องของคนอื่นก็เหมือนจอกแหนที่ลอยอยู่บนผิวน้ำนั่นแหละครับ ถ้าเรามัวแต่ไปรังเกียจไปจ้องจับผิดมัน เราก็จะไม่มีวันได้ลิ้มรสน้ำหรือคุณงามความดีที่อยู่ลึกลงไปเลย เราต้องเรียนรู้ที่จะแหวกมันออกไปครับ เรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยนะครับ ไม่ใช่แค่แนวคิดสวยหรูนะ แต่มันคือภูมิปัญญาโบราณแท้ๆเลย ที่มีคำสอนและที่มาที่ไปอย่างชัดเจน นี่คือบทคาถาภาษาบาลีจากโบราณอาจารย์ครับ ที่สรุปทุกสิ่งที่เราคุยกันมาได้แบบสมบูรณ์แบบที่สุดเลย อาจจะฟังดูยากไปสักหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปดูคำแปลที่น่าทึ่งกันเลยดีกว่า นี่แหละครับที่น่าสนใจมากๆ คำแปลก็คือ เมื่อความดีกับข้อเสียมันปนปนกันอยู่เนี่ย คนเราพึงมองหาแต่ความดีเสมอ เหมือนกับอะไร ก็เหมือนกับคนกระหายน้ำที่ต้องแหวกจอกแหนออกไปเพื่อดื่มน้ำนั่นเอง ชัดเจนมากเลยใช่ไหมครับ แล้วเราจะเอาไปใช้ในชีวิตจริงได้ยังไง ไม่ยากเลยครับ 1. ยอมรับก่อนเลยว่าทุกคนมีดีมีเสียปนกันไป ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ 2. ตั้งใจแน่วแน่เลยครับว่าจะมองหาข้อดีให้เจอให้ได้ 3. ฝึกมองข้ามโคลนตมหรือจอกแหนที่เป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆไปบ้าง และ 4. ให้ไปโฟกัสที่เพชรหรือคุณค่าที่แท้จริงในตัวเขา ก็แค่นี้เองครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากคำถามนี้ให้ทุกท่านเก็บไปคิดกันต่อนะครับว่า ถ้าเราทุกคนเริ่มมองหากันและกันด้วยสายตาที่พยายามจะมองเห็นแต่ความดี โลกของเราจะน่าอยู่ขึ้นขนาดไหน ความสัมพันธ์ต่างๆ ของเราจะสวยงามขึ้นเพียงใด และในโอกาสนี้ก็ขอให้ทุกท่านหมั่นเจริญไตรสิกขา เพื่อนำพาตนให้พ้นไปจากทุกข์ในวัฏสงสาร และได้รับความสุขอันยอดเยี่ยมโดยพลันนะครับ